ความลับ สิบเจ็ด ปีถูกเปิดเผย นักร้องดังยุค เก้าสิบ ยอมรับเคยกิ๊กกันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างดีสำหรับว่านธนกฤตนักร้องนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์ นักแสดงและพิธีกรและโบสุรัตนาวี หรือโบทีเค ศิลปินดูโอในตำนานยุค เก้าสิบ ที่ล่าสุดนั้นทำเอาแฟนๆกรี๊ดค่ะ ที่ทั้งคู่นั้นโคจรมาร้องเพลงด้วยกันอีกครั้ง ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทำเอาแฟนคลับยุค เก้าสิบ และวัยรุ่น วาย ทู เค รู้แล้วก็ต้องฟินไปตามๆกัน เมื่อทั้งสองออกมาในงานอีเวนต์และร้องเพลงด้วยกัน ซึ่งบทเพลงที่เลือกมานั้นคือ ความลับของวง Project S และบอกว่าเพราะมากๆค่ะ ทำเอาพิธีกรได้แอบแซวว่ายังมีการป้อนขนมกันอยู่ไหม เพราะเคยมีภาพหลุดน่ารักของทั้งสองออกมา หากย้อนกลับไปเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อน ทั้งคู่ยอมรับว่ามีการแอบกิ๊กกัน ตอนนั้นว่านเป็นนักร้องของ เอ เอฟ และโบกำลังจะถ่ายทำอัลบั้มเดี่ยว โบไปรับส่งว่านที่มหาวิทยาลัยจนกระทั่งมีข่าวหลุดป้อนขนมกันค่ะ ว่านได้บอกคำคำว่าน่าจะเป็นเรื่องข้าวเหนียวมะม่วง กินคำสองคำเพราะไม่ชอบกินกะทิ แต่ก็ต้องกินเพราะปฏิเสธไม่ได้เดี๋ยวจะมีงอนกันค่ะ และมีทางเพจได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมระบุข้อความว่า ความลับที่ฉันซ่อนไว้ไม่เคยบอกใคร ความลับแตกแล้วล่ะค่ะ สิบเจ็ด ปี โบว่านแอบกิ๊กกัน ว่านเลือกเพลงความลับของวง H มาร้องคู่กับโบ มีความเขินอายกันทั้งงานไปเลยล่ะค่ะ เมื่อรู้ความลับของกันและกัน